โอ้ย มีแต่ดาราเดี๋ยวมา ศูนย์เศรษฐกิจแม่น โรมประกรณ์ลำแน่ อันนี้แน่ วันแอนบ่มา
มานี่บ่
แม่น นี่เรียน สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาออกกำลังกายไกลพุ้นเด้
ฮะ
เออ
คือบ่ไปเล่น
จากอุบล พี่มาออกกำลังกายอยู่สวนเบญจกิติพี่ครับ
ทหารดีกว่า
ไป มา มีพุ้นอยู่พุ้นครับ เอาย่างรอบในติล่ะ รอบในอยู่หั่น พุ้นสะบุญลาวรอบใน
มันบ่พ้อโตเหี้ยบ่
บ่มีนะ
สวนนี่เนี่ย
โอ้ย
เอ้า ดีเด้ มันมีอยู่เด้
มันมีกันช่าง
เดี๋ยวบ้านไป โอ้ย คือมันเป็นแขตลอดเลย
เออ มันตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่
เฮ้ย ผมอยู่ไอ้สุขุมวิท 93 คือกัน
ย่างคุยไกล
อุ้ย มันขึ้นมาเนี่ย บ่มันแค่นเดียว บ้านนี้ มันไอ้นั่น ป่าเนาะ หลังบ้านเป็นป่านั่น ห้วย เป็นรูไปเรื่อยเดี๋ยวพวน
จักรยานเนี่ย
เออ แม่น ครับ
มองนี่เด้ ขี่บ่ได้
มองนี่ขี่บ่ได้แล้ว ย่างเอาติ นะ
นี่แหละมองนี่เป็นตามีเตียวเหี้ย
โอ้ย โอ้ยหรอก มืดเลยนะครับ ตี 5 ตามปกติไปออกกำลังกายอยู่พุ้นละ อยู่ห้วยบางร่อง ตอนนี้อยู่ศูนย์เบญจกิติครับ สุขุมวิท เพื่อสุขภาพเฮา ไปหม่องใดออกกำลังกายคือเก่า
เขา
ว่า
ที่ว่าเขาจัด โอ้ เหมือนอันนี้มันสวนลุมเนาะ ที่ว่าเขามีขี่นก ขี่เรือเป็ดนะ
อ๋อ สวนลุม ตัวนั้นสวนลุม
อ๋อ
อันนี้
อันนี้บ่มี
บ่แน่ใจเด้
โอ้ เขาบอก
เพราะว่าผมก็บ่ทันเคยมาย่างรอบจักเทื่อนะ มาฮอดแต่หั่น
อ๋อ
ผมย่างออกจากพระวิหารเนาะ ก็มาซอยนานา มาซอยนานานี่ก็มานี่ พอย่างมองอันเจ้าของเคยเฮ็ดงาน เคยอันนั้นนะ เก่าๆ นะ ย่างมองบรรยากาศเก่าๆ ว่าความเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงไปฮอดไสล่ะ เออ อยากเบื่อได้เด้อพี่น้องเอ้ย
สวนนี่บ่ทันเป็นปรับปรุงแบบนี้
บ่เด้ มันเป็นไอ้ของโรงงานยาสูบเด้
เป็นบ่อน้ำซื่อๆ
ครับ แม่น
เคยมาอยู่
มีฮั้วล้อมไว้เด้ แต่กี้บ่ทันได้เฮ็ดเป็นสวนสาธารณะเด้